สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามช่องแวดวงทุกคนนะฮะกลับมาพบกับผมแอดมินพังกับรายการแวดวงรีวิวอีกเช่นเคยครับวันนี้เราไม่ได้มารีวิวของครับไม่ได้มารีวิวอุปกรณ์ gaming gear ฮะแต่จะมารีวิวตัวละครใหม่ตัวละครนี้เป็นตัวละครที่หลายคนเฝ้ารอกันมานานแล้วนะฮะเพราะตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาโอ้โหทุกคนมองว่าเอ้ยตัวละคร VALORANT เนี่ยมีตัวผู้หญิงเก่งๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดตัวละครชายนี่ก็เท่นะแต่มันไม่ค่อยจะมีตัวละครเท่ๆที่เป็นผู้ชายแบบชายแท้มานานแล้วเหมือนกันนะทีนี้ครับ Riot Games เขาเลยจัดให้ครับเอาละเปิดตัว agent ใหม่เป็นตัว Initiator หรือว่าตัวเปิดนามว่า Tejo ครับ Tejo เนี่ยพี่แกเป็น agent ชาวโคลัมเบียครับเนี่ยประวัติเขาบอกมาเลยฮะว่าเป็น agent ที่อดีตเนี่ยเคยเป็นที่ปรึกษาหน่วยข่าวกรองมากประสบการณ์ครับจากประเทศโคลัมเบียฮะมีกินกาแฟด้วยนะเป็นชายแท้ไงในแบบคลิป trailer นะฮะคือจุดเด่นของพี่แกเนี่ยแกจะเป็นคนที่โอ้โหเป็นหนุ่มชอบใช้อุปกรณ์น่ะมีขีปนาวุธมีอะไรต่างๆนานาซึ่งผมต้องบอกได้เลยครับว่าถึงจะเป็นตัว Initiator นะแต่ของแกเนี่ย มีความระเบิดภูเขาเผากระท่อมว่ะคล้ายๆจะใช้เป็นตัว damage ได้เหมือนกันนะจะว่าไปและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดู skill set ของพี่ Tejo เลยดีกว่าครับ มาดูกันที่ skill แรกก่อนฮะ skill แรกมีชื่อว่า Special Delivery ครับหรือว่าการส่งมอบสิ่งดีๆให้แก่กันครับจะเป็นการยิงวัตถุระเบิดออกไปครับพอไปกระทบกับตัวศัตรูโหพื้นที่ก็กว้างอยู่นะจะเป็นการกระทบกระเทือนการมองเห็นการรับรู้ของศัตรูทำให้เล่นยากมากขึ้นครับยิงได้2แบบยิงแบบคลิกซ้ายไปตรงๆหรือว่าคลิกขวาเพื่อให้กระเด้ง1ทีก็ได้ครับคล้ายๆลูกศรของโซวานะฮะ skill ที่2ครับชื่อว่า Stealth Drone ครับก็ตามชื่อเลยก็คือโดรนล่องหนครับจะเป็นการปล่อยโดรนออกไปแล้วพี่ Tejo แกก็จะควบคุมโดรนเองครับเพื่อเคลื่อนที่เข้าไปหาศัตรูสืบตำแหน่งของศัตรูนั่นเองกดใช้เนี่ยเมื่อศัตรูโดนนะฮะจะเป็นการเปิดเผยตำแหน่งให้เราได้รับรู้ครับไม่เพียงแค่นั้นนะยังยับยั้งการใช้งาน skill ของศัตรูอีกด้วยครับ skill ที่3ครับ Guided Salvo ครับหรือว่าเป็นการยิงเพื่อหวังผลนะอันนี้น่าจะเป็น skill signature ของพี่ Tejo นะฮะคือการใช้งานเนี่ยจะคล้ายๆ skill วาง smoke ของป๋า Brimstone นะคือ วางกำหนดทิศทางลงไปในแผนที่นะฮะจากนั้นก็คลิกอีกทีหนึ่งเพื่อใช้งานครับแต่อันนี้ไม่ได้วาง smoke ครับแต่จะเป็นสั่งการให้ทีมงานยิงขีปนาวุธเข้าไประเบิดใส่ศัตรูครับโอ้โหอย่างเท่เลยฮะมาถึง skill สุดท้ายครับเป็น skill ultimate ชื่อว่า Armageddon ครับผมนึกว่าอาหลองผู้กำกับหนังชื่อดังชาวไทยอ่ะเป็นคนออกแบบ skill นี้คือวิธีใช้งานเว้ยพี่ Tejo เนี่ยแกจะเลือกตำแหน่งเริ่มต้นและก็จุดจบของอะไรครับของทิศทางในการวางระเบิดไล่ที่ครับพอกดใช้งานอีกทีหนึ่งก็ประหนึ่งอาหลองสั่งบอกว่าเอ้ย action เดินกล้องได้แล้วครับแล้วก็ปล่อยให้ระเบิดมันไล่ที่ไปครับโอ้โหแค่ดูภาพก็รู้เลยว่าโคตรเท่ฮะก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งว่ามันจะแรงขนาดไหนแต่เท่าที่เห็นเนี่ย ดูอลังการงานสร้างแล้วก็พื้นที่หวังผลได้เยอะจริงๆครับทีนี้มาดูที่มาที่ไปของ Tejo หน่อยดีกว่าครับคุณไรอันคูชาร์ตนักออกแบบเกม VALORANT ที่เป็นคนรับผิดชอบออกแบบตัวละครนี้ฮะบอกว่า Tejo เนี่ยเหมาะสำหรับผู้เล่นที่อยากวางแผนเพื่อออกคำสั่งให้มีการเล่นแบบมีกลยุทธ์นะฮะแต่ไม่ใช่จอมวางแผนแบบเปรี้ยๆขนาดนั้นนะก็เป็นจอมวางแผนที่บางทีก็อยากจะลุยเองบ้างเป็นครั้งคราวครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมี skill หลายๆอย่างที่กดดันศัตรูไม่ว่าจะเป็น Guided Salvo ครับใช้ได้ในช่วงแบบต้นเกมนะมันเป็น skill signature ไงทำให้มีอิทธิพลต่อการป้องกันการเล่นเกมรับอะไรต่างๆเนี่ยมากขึ้นครับสำหรับใครที่เหมาะกับตัวละครนี่แหละฮะคุณแรนคูชาร์ตก็กล่าวต่อครับว่าน่าจะเป็นผู้เล่นที่ชอบใช้สัญชาตญาณครับชอบใช้ไหวพริบชอบใช้ประสบการณ์ต่างๆเพื่อขับเคลื่อนการเล่นเกมให้เกิดข้อได้เปรียบกับทีมตัวเองได้มากที่สุดครับเนื่องจากลักษณะของ skill Tejo เนี่ยจะส่งผลกระทบต่อพื้นที่เล็กๆในแผนที่เท่านั้นครับถ้าเปรียบเทียบกับ skill ที่เป็นวงกว้างของคนอื่นยกตัวอย่างเช่น Flash หรือ skill Haunt ของ Fade นะฮะหรือแม้แต่ Recon Bolt ของ Sova อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นตัวละครที่น่าจะหาข่าวในแผนที่ใหญ่ๆได้ดีกว่า Tejo ครับเนี่ยก็อย่างที่ผมบอกอันนี้ผมสรุปให้เลยแล้วกันนะ Tejo ผมก็ไม่รู้หรอกนะฮะว่าแกจะขึ้นเป็นตัวละครระดับ tier S ได้หรือเปล่าครับเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะแกก็ไม่ได้เด่นไปด้านใดด้านหนึ่งครับคือจะทำ damage ก็สู้ Raze ไม่ได้ใช่ไหมตัวนั้นเป็น duelist ที่โอ้โหหวังผลในเรื่องของ damage ได้เลยการเคลื่อนที่นี่ไม่ต้องสืบอยู่แล้วแกไม่ใช่ duelist ไงแกเป็น initiator แต่ครั้นจะเป็น initiator สายหาข่าวไหมผมก็ว่าก็ยังสู้ Sova ไม่ได้อยู่ดีเพื่อนๆนึกออกไหมหรือจะเป็นตัวแบบเหมือน KAY/O อะไรอย่างเงี้ยยับยั้งความสามารถของศัตรูไอ้ KAY/O เจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ก็มีความสามารถที่แบบ หยุดศัตรู ลดการใช้งาน skill ของศัตรูได้มากกว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นมันก็เลยน่าสนใจเพราะว่าพี่ Tejo แกมีความแบบผสมผสานของตัวละครหลายๆตัวกูจะทำ damage ก็ได้กูจะหาข่าวก็ได้กูจะตั้งรับก็ได้อะไรทำนองนี้ฮะแต่มันอาจจะไม่ได้โดดเด่นไปสุดสักทางอะไรขนาดนั้นนะเน้นจับฉ่ายเหนืออื่นใดครับก่อนหน้านี้ Riot Games ผู้สร้าง VALORANT ในเวอร์ชั่นแรกๆฮะได้ออกมายืนยันครับว่าเกมนี้จะไม่ใช่เกมใช้ skill บ้าพลังไล่ kill กันแน่นอน skill เนี่ยจะเป็นแค่องค์ประกอบที่ทำให้เราเล่นเกมได้แบบพลิกแพลงมากขึ้นแต่ว่า VALORANT คือเกมที่ใช้ gunplay หรือว่าการเล็งยิงในการเอาชนะกันฮะอย่างไรก็ตามเจอพี่ Tejo เข้าไปอ่ะเกมมันอาจจะเปลี่ยนสักเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของรายการแวดวงรีวิวครับถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ในแนวนี้อย่าลืมฮะกดไลค์หรือว่าใครยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ผมแอดมินพังก็หมดหน้าที่แล้วฮะขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ